มาครับเพื่อนๆก็ลงทีมเหมือนเดิมนะรอบนี้จะเล่นเป็น psg หนึ่ง สี่ นะผมเมอรี่นะ ก็ขอเล่นเป็นสไนหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนๆรอบนี้ ด้านหน้า ผมจะเล็งรอด้านซ้ายให้นะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าผมจะโดนด่าไหมนะครับผมรอบนี้ถ้าผมเล่นสไนนะ เฮ้ยด้านหลัง เฮ้ยผมยิงสองนัดไม่ตาย โอ้โหเพื่อนๆดูดิ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ผมยิงไปสองนัดเขาวิ่งเฉยนะเมื่อกี้ เอาใหม่ดิ มายุเหมือนเดิมครับผมที่ประจำเหรอเล็งที่ประจำนะ สองนัดอีกแล้วครับผมเพื่อน เขายิงผมโดนอยู่นะเมื่อกี้เลือดเหลือเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อนเข้าคอมแล้วเราต้องตามที่หลังมาได้ยินเสียงเมื่อกี้ โอเคได้อยู่นะ โอเคหนึ่งตัว โอ้โหโดนยิงหน้าดีครับผม ไปไหนแล้วเมื่อกี้ หายแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
สงสัยเขาวิ่งกลับนะ ยังไงเขาก็ต้องวิ่งมายิงผมแน่นอน เขาเห็นว่าผมซากนะเพื่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลมไปลมที่สอง ลมที่สาม รอให้กระสุนหมดนะ ยังไงเขาก็เรียบหลับแน่นอนเพื่อน ไม่พลาดแน่นอนใกล้ๆอย่างนี้ครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห ไปยุเหมือนเดิมมาเพื่อนมา เฮ้ยไอชุดคุมแดงยิงไม่ตายสักทีเลย สองนัดตลอดเลยเพื่อน โอเคครับผม เอ พี เล็งรอนะ ถ้าวิ่งผ่านมานี่หลับแน่นอน แต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่มาแน่นอนครับผม เงียบๆเลย เงียบกริบครับผมกลับเลยแล้วกัน กระสุนละสองนัดเห็นเพื่อนยิงอยู่กลางนะ ใช่ไหมอยู่กลางแน่นอนครับผม เพื่อนด้านหน้าหลับแล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้ โอเคหนึ่งตัวครับผม เฮ้ยอยู่หน้าท่อ โอ้โหล้มสองนัดเลยเมื่อกี้ หายเลยทีนี้ แสดงว่าแอบอยู่หลังกล่องนี้เห็นไหมเห็นหัวอยู่เมื่อกี้ด้านขวามือ โอเคครับผมได้อยู่นะ กระสุนเหลือนัดเดียว กลัวท่อจะวิ่งออกมานะ รอก่อนแล้วกันนะผมเพื่อน เงียบกริบเลย ต้องเล่นใจเย็นๆนะผมเล่นสไน ไม่รู้ด้วยแหละว่าเขาอยู่ไหนนะครับผม เฮ้ยได้ยินเสียงเขาปาแสงมาบน ใช่ไหม ได้ยินเสียงด้านซ้ายมือเมื่อกี้ อยู่เกิดแน่นอนผมว่าได้ยินเสียงอยู่ ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงด้านซ้ายมือ ผมไม่โดน โอ้โห โอ้โหพกเต็มเต็มไม่ตายครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้เลย เอาใหม่ครับผมเพื่อนมา มาอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ยกิบเฮ้ยด้านหลัง ไม่ตายโอ้ไม่ตายอีกแล้ว เกินไป หลังอย่างเยอะเลยเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ผมพ่ายแพ้เอาใหม่ครับผมเพื่อนมา แพ้รัวๆเลยเพื่อนเข้ากลางกันหน่อยนะมา หัวแตกครับผมที่ประจำเฮ้ยด้านซ้ายมือ ยังไงก็ไม่รอด เอ้า โอ้นัดแรกผมลมจัดเลยเพื่อน โอ้โห ไปยิงซ้ำศพเขานะเมื่อกี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ่าชนะไปครับผม กว่าจะชนะได้น้ำตาจะไหลนะครับผม มาอยู่เหมือนเดิมนะ เล็งที่เดิมๆครับผม เฮ้ยมีโดดมาแล้วโดดมาแล้วเมื่อกี้ ยังไงเขาต้องวิ่งมาแน่นอน ไม่โดน ไม่ตาย โอเคขอบคุณมากเพื่อน โอเคได้อยู่นะหนึ่งตัว อยู่ไหนแล้วเพื่อนยิงอะไรเนี่ยหลอนเลยนะ เห็นเพื่อนยิงอยู่กลางนะ ไม่ออกมาเลยครับผมเพื่อน เฮ้ยเห็นเพื่อนเปิดละต้องเข้าตามละ โอเคได้หนึ่งตัวครับผม วางไปเลยเพื่อนวางเลยเดี๋ยวผมดูหลังให้ ถ้าผมยิงนัดแรกไม่โดนคือเรียบร้อยนะ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
โอเค ตามสูตรครับผมตามที่ผมคิดไปเลย ยิงไม่โดนคือตายครับผม
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้วภารกิจล้มเหลว
ถ้าผมเล่นกลเมื่อกี้อาจจะยิงได้อยู่นะ สลับฝั่งแล้วครับผมเพื่อนๆ โยนระเบิดไปไม้กันหน่อย เผื่อเขาวิ่งมานะ เฮ้ยออกมาจริงครับผม โอเคได้หนึ่งตัวนะ เฮ้ยแสดงว่าเขาจะมาบนนะเดี๋ยวต้องพิมพ์บอกเพื่อนก่อน เพื่อนมาที่มาบนเพื่อนเร็วๆฮัลโหล เขาโยนระเบิดมาแล้วเพื่อน ไม่โดน โอเคได้อยู่นะครับผม ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วกี้ เห็นขึ้นมาสองคนนะไม่ใช่เหรอเพื่อนเมื่อกี้ รอจังหวะเลย เหมือนจะไม่มีนะใช่ไหม เฮ้ยด้านหลัง เพื่อนเอาเลยเพื่อนด้านหน้าเพื่อน สวย กระสุนผมเหลือนัดเดียวนะ ใส่ลูกก่อน ยิงได้เป็นพอนะครับผมเพื่อน
คำเตือน
มีใครยิงทีมผมเมื่อกี้
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
สงสัย ยู แอล นะใช่ไหม นี่ไงนี่ เฮ้ยไม่โดน ไม่มีครับผมไม่มีด้านนี้ โอ้โห โอเคโดนคาอยู่นั่นนึง โอเคครับผมได้อยู่นะ เหลือสิบสามครับผมตอนนี้เพื่อน ตอนนี้ก็ รอให้เขาวิ่งมาหานะ ยังไงก็แพ้ผมเพื่อน เห็นไหมเขาวางระเบิดแล้ว รอให้ระเบิดแตกเลยแล้วกันนะครับผม save score ไปก่อน
ภารกิจล้มเหลว
โอเค มาบนเหมือนเดิมนะ โยนระเบิดไปเล่นๆไปฆ่าเวลาเดี๋ยวเขาก็บุกบุกมาหาเอง ไปดูกลางให้เพื่อนดีกว่าครับผมเพื่อน เพื่อนออกเพื่อนหัวบัง ออกดิ ต้องโยนแล้วแหละระเบิดนะเพื่อนไม่โดนหรอกเขารู้ อ๋อระเบิดมาเพื่อนเฮ้ยเหยียบ ออกออกเลยเดี๋ยวผมเล็งกลางให้ โอเคครับผมนัดเดียวจอดนะเลือดเหลือแปดเลย เขาต้องยิงผมสองนัดแน่นอนล่ะสไนเนี่ย โอ้โหลงไปดับสองเลย เฮ้ย ไม่ตายครับผมเพื่อนเมื่อกี้ คอมเข้าแล้วทีนี้ เฮ้ยไม่ตายอีกแล้วกระสุนละนัดเดียวนะยิงได้อยู่ วิ่งผ่านมารับ ตัวหน้ากำลังขึ้นมาครับผมเพื่อนๆ โอเคแพ้ไปก็ประมาณนี้นะผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้